อ่ะเล่าวันแรกที่เจอกันสิ
ผมเขาเนี่ยเหมือนพร้อมออกงานทุกวันเข้าใจ feel ปะคนได้ตื่นมาทำปลาร้าตั้งแต่เช้า
มันฮิต ตอนนั้นนะใครดังเป้ยปานวาด
มีประเด็นที่แบบเอมไม่ทักปุ้ย
แต่นะตอนนั้นเหมือนเราไม่เห็นมันจริงๆหรือจำมันไม่ได้มัน
ไม่
ไม่อาจจะไม่ได้นะคือกูไม่เห็นมือไงแล้วตัว
เพราะกูไม่ตีฟาละ
มันก็เปลี่ยนอยู่ดีก็ผมตรงเราก็งงไงเข้าใจปะเพราะเพื่อนฟูตั้งแต่เช้าขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
ทำไมเอมไม่คุยกับกูวะถามมันให้หน่อยสิเนี่ยกูเรียนห้องเดียวกันกับมันเลยนะแล้วนางก็ส่งไว้มาว่าแบบโกรธอะไรกูนี่ก็คิดในใจมึงแหละโกรธกูมึงไม่คุยกับกูแถมลบเฟนกูด้วย
เป้ย
กูเกี่ยวอุ้ยเป้ยอ่ะ
โปรดส่งใครมารับฉันที
เขาบอกว่ารายการนี้จะมีคนสนิทของเรามารับแล้วคนสนิทน้อยเหลือเกินในชีวิตมีอยู่5คนตายไปแล้ว4
มีกี่ลิตรในหัวตอนนี้
มันมีไม่กี่ลิตรถ้าเราพูดลิตรอ่ะเขาจะรู้เลยว่าเพื่อนเราน้อย อีจ๊ะเหรอเมื่อวานมันก็งงๆอยู่นะถึงว่ามันรีบกลับเพราะเมื่อวานไปงานด้วยกันมา ใครอะอีปุ้ย ใครอีกอะหมดแล้วมั้งอีพิมพ์อยู่จีนอีปุ้ยเลี้ยงลูกปิงลี่อีปิงลี่ไปลำอยู่นู่นนี่นิว ไปเกิดฝนทำรายการ ใครวะแล้วก็พูดเยอะก็ไม่ได้ไงเดี๋ยวเขาหาว่าเอ้าสนิทตอนไหน <laughs> เขินอีก ไปสนิทกับเขาทั่วไปหมด
ผู้ชายคนไหนที่เราชอบในวงการอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขามาหรือเปล่า
ถ้าใจเลยอยากให้มารับเลยคนเดียวนะตอนนี้เลยท็อป
ทำไม
รักเขา
อ้าวก็อาจจะเป็นเขาก็ได้
กูไม่ลงจริงๆด้วยถ้าเป็นเขาอ่ะ
ไม่ถึงไม่ลงไปหา
ไม่ลงจากรถอ่ะวนเลยแหละกลับบ้าน
ให้พูดถึงเพื่อนของเราหน่อยเอมถ้าให้วัดความฉลาดของเพื่อนเราอ่ะคิดว่าจะรู้ไหมว่าเป็นเรา
มันฉลาดนะแต่มันก็ชอบโง่ในเรื่องที่ไม่ควรจะโง่ไง เดาไม่ได้อะแต่ถามว่ามันเป็นคนฉลาดไหมเป็นคนฉลาดมาก
ตอนเรียนกับตอนปัจจุบันต่างกันไหม
ต่างตอนเรียนมันเป็นแบบเด็กอะเนาะเราก็แบบวัยรุ่นเราก็เลือดร้อนเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะบงบงอะมันจะไม่ค่อยได้คัดกรองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่านางแบบน่าจะผ่านโลกอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็คัดกรองเวลาพูดอะไรได้ดีเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะคำหยงคำหยาบรู้สึกว่ามันพูดน้อยลงนะ
นี่น้อยแล้ว
จ้ะ มันแรงแต่แดงได้อีกถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ
เดี๋ยวลุ้นกันว่าเขาจะตอบว่าชื่ออะไร
มาแล้วครับปริศนาที่ขนส่งมาโดย Sino Logistics ถูกดูแลมาอย่างดีเพราะข้างในมีเบาะแสของคนที่จะมารับในวันนี้ SinoLogistics คือบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าทั้งในและนอกประเทศ เขาให้บริการครบทั้งทางอากาศ ทางน้ำ ทางบก ขนส่งในเส้นทางไทย สหรัฐอเมริกา เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทไทย และติดอันดับ 6 ของโลก และยังมีบริการเช่าคลังเก็บสินค้า และคลังเขตปลอดภาษีศุลกากร เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวของโลจิสติก
วันเนี้ยที่จะเจอคิดว่านางรู้ไหมว่าเป็นเราจากคำใบ้
อาจจะแต่เราก็มีการเปลี่ยนคำใบ้นิดหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันรู้แน่อีนี่มันเดาเก่ง
มีผลงานเพลงของตัวเอง พิธา ไม่ใช่ไม่มาแน่ <laughs> มีผลงานเพลงของตัวเองอีจ๊ะพี่ออฟเราเคยร่วมงานออฟปองเหรอดีเจนุ้ยก็มีผลงาน
ท็อปก็มีผลงานของตัวเอง
อย่านะอย่ามาแบบ Will you marry me นะแต่งหญิงกันนะครับ <laughs> พวกข่าวแต่งหญิงกันนะครับเลยนะอ่ะอีจ๊ะวางไว้ก่อนจ๊ะ เอ็มคือสเปคของเขา
ถ้าบอกว่าเอมคือสเปคคิดว่านางจะตอบว่าผู้ชายไหม
นางจะต้องคิดว่าอุ้ยใครแอบชอบกูอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องแบบมโนอ่ะแล้วก็จะแบบแอบกลัวผัวนิดนึงว่างานเข้าอะไรอย่างงี้ต้องเป็นอย่างงี้แน่ๆ
แต่เขาเพิ่งขอแต่งงานไปนี่ณเดชน์กับยาย่า โอ้โห เอ็มสเปคณเดชน์ <laughs> อีจ๊ะเนี่ยไม่ได้สารภาพรักอีจ๊ะนี่จะเป็นแบบแนวลวนลามอีนี่ตัดออกไปเลย ไม่รู้ว่ะ อ่ะ เออ ดีเจนุ้ยเหรอพี่นุ้ยเหรอพี่นุ้ยรักกูเหรอเอ็มคือสเปคของเขามีผลงานของตัวเองอ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อ อ่ะเฮ้ออีปุ้ย
ทำไมคิดว่าเป็นปุ้ย
คนเดียวหัวเราะทะลึ่งตึงตังขนาดเนี้ยอีปุ้ยมีเพลงไหมวะมีไหมมึงผู้จัดการกูจริงไหมนี่ไม่ช่วยกูเลยอะ
สรุปคิดว่าเป็นใครคะ
ปุ้ย พรรณทิพาเอค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอเขากัน
อ่ะเจออีปุ้ยเหรอ <laughs> เหมือนโปะ
เจอเขาคนนั้นที่จะมารับเรา
โอเค ข้ากลัวว่ะเปิดมาเป็นผัวตัวกระจายแน่ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เปิดสิ ฉลาดมาก
เป็นไงกูบอกแล้ว
เก่งมาก
ไม่ได้แบบอะไรเยอะนะเพื่อนน้อย
มึงทายอะไรเยอะแยะกูนั่งรอนานมาก
มีผลงานเพลงของตัวเองคันหูไม่รู้เป็น
อันนั้นอีจะค่ะ
อ่ะเล่าวันแรกที่เจอกันสิ
วันแรกของเราที่เจออีปุ้ยใช่ปะเขาก็เป็นชะนีตัวเล็กๆคือปุ้ยมันตัวขาวตัวเล็กแล้วผมเขาเนี่ยเหมือนพร้อมออกงานทุกวันเข้าใจ feel ปะคือ คนตื่นมาทำมาล่าตั้งแต่เช้า
มันฮิต ตอนนั้นนะใครดังเป้ยปานวาด
เออใช่เขาคือเขาเป้ยเลยตาเขาจะเป็นแบบ glitter เป็นแบบตาเล็กๆแบบอะไรวะขนตาหนาๆด้วยผมคือไม่ได้ลอนแบบปลายอ่ะแบบอยากส่งอีนี่คือแบบตื่นกี่โมงอ่ะ
โคน รอนตั้งแต่โคนแล้วที่คาดผมที่ไม่ได้คาดอะไรอ่ะเสียบอ่ะ
ลอนตั้งแต่โคน เสียบไว้ให้มันก็คือเป้ยก็คือกระโปรงสั้นแบบเดินแบบหนังสือสองเล่มไม่รู้ถือมาทำอะไรด้วยนะ
แล้วเพื่อนก็เรียกเป้ย
เรียกเป้ย
ตอนนั้นเราคิดว่าเราสวยเหมือนเป้ยแต่จริงๆเขาประชด
เหมือนอีเป้ยเป้ยไปเรื่อยอ่ะไม่ได้เป้ยไป
แล้วเราเจอเขาล่ะ
มันหน้าตาดี มันไม่มียุคมืดเลยมันเพิ่งจะมามืดตอนนี้
โอ้โห มึงไม่ต้องพูด
โอเคโอเคโอเคผอมหุ่นดีหน้าใสมากนะใสกว่านี้ ตอนนั้นคือแบบไม่มีรูหูขนเลย
ไม่มีพิษมีภัย
มันใช่อ่ะมันไทยมากอ่ะตอนนั้นคือแบบ
skinhead ขาม้ากระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ย
คือเด็กช่างทรงเนี้ยเด็กช่างมึงแบบบอย
เพราะว่า
ไอ้นี่ skinhead เดินมาฮอร์โมนวัยวาวุ่นเราก็แบบ
เซตนั้นเลย
โอ้ยอย่างเงี้ย เราก็ว่าอุ้ยสายลุยแบบอย่ามาสุงสิงกับผมครับอะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกเขาไหมว่าเราชอบเขา
ไม่ทันได้บอกหรอก
มันแค่แบบแวบหนึ่งว่าหนูหล่อเฉยๆอีกประมาณ 2 นาทีที่ผ่านมาก็คือโป๊ะเลย
แวบหนึ่งว่าหล่อใช่ใช่ ไม่เราหล่อถึงขั้นว่าแบบเราแบบส่องเฟซเขาแล้วก็แบบ แล้วดูแต่ละรูปในเฟซมันเมื่อก่อนอะเบียร์ขี่มอไซค์ถือขวดเบียร์มันแมนมากเลยอะมัน boy สุดๆ
อาจจะพูดถึงความแซ่บของเอมตอนนั้น
ในภาพที่เรามองเขาก็คือดาวเด็กเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเขาหน้าตาดีแล้วเขาก็เป็นแบบเด็กกิจกรรมที่ไม่ใช่แบบไปนั่งเชียร์
อ่า
เป็นลีด
เป็นปอมๆของมออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจไหมเป็น แล้วมันไม่ได้แบบว่าเป็นปอมๆแบบแค่แบบตัวสำรองหรืออะไรคือแบบเวลาไปแข่งก็คือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบคนเต้นเก่งอะไรอย่างงี้อยู่แล้วไงเราก็รู้สึกว่าถึงเขาจะไม่ได้มาเรียนแต่เขาก็คือผ่านเพราะว่าเขาทำกิจกรรมแบบ
กี่ปีคุณเรียนกี่ปี
สร้างชื่อเสียง 10
จริงเหรอ
โรงเรียน7ตัวเรียนดอกไป6
พูดเลยปะ
เพราะเราไม่มีเวลาไงตอนนั้นน่ะอีนี้ก็ทำงานนี่ก็ทำงาน
ทำงาน แต่กู4 ปีจบค่ะ
มึงถือว่าทำงานแบบเบาๆ
โอ้โห
อ่ะแต่ว่าพอหลังจากจบมหาลัยปุ๊บมาเจอกันในวงการมันมีประเด็นที่แบบ เอมไม่ทักปุ้ย
คือมันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะเราอ่ะตอนนั้นมันจะเป็นยุคเน็ตไอดอลก่อนที่จะมาเป็น
เออ
influ อยู่ใดๆอะไรเงี้ยเอ็มจำได้ตอนนั้นเอ็มไปงานคอนแทคเลนส์ แต่นะตอนนั้นเหมือนเราไม่เห็นมันจริงๆหรือจำมันไม่ได้มัน
เลย
<laughs> ไม่อาจจะไม่ได้นะคือกูไม่เห็นมือไงแล้วตัว
เพราะกูไม่ตีฟาร่าหรอ
มันก็เปลี่ยนอยู่ดีก็ผมตรงเราก็งงไงเข้าใจปะเพราะเพื่อนฟูตั้งแต่เช้าขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย เราก็เหมือนแบบเราก็เหมือนไปทักคนอื่นแล้วนางก็เราก็ไม่รู้ว่ามีนางอยู่ตรงนั้นด้วยเพื่อนก็บอกว่าอีปุ้ยอ่ะมันมาพูดกับพวกกูนะว่ามึงอ่ะยิงว่าเอมายิงไม่ทักมันแล้วก็แบบอ้าวกูไปเจอมันตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกันมันจะกูจะไปหยิ่งมึงเรามาโกรธอะไรกันวะเพราะมันไม่มีประเด็นที่เคยทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยจนวันนั้นก็ไปบางแสนกันไปรวมตัวกันเพื่อนแต่อีนี่เขาไม่ได้ไปก็เลยเมาแล้วไงตอนนั้นนะตี 1 ตี 2แล้วมั้งก็เลยวิดีโอคอลไปแล้วนางก็เป็นแบบว่าหนูก็แบบมึงโกรธกูอะไรกูอีปุ้ยแบบโน่นนี่นั่นอะไรก็แบบ
ส่งไว้มา
แล้วอีนี่ก็เป็น feel แบบว่า ไม่มีอะไรหรอกแค่นอนก่อนแล้วก็แบบ โกรธจริงแล้วเราโกรธกันจริงแล้วเนี่ยหรือว่าใครยิ่งกันแน่สรุปอะไรเงี้ย
อ้าวมึงไม่ได้ฟังเหรอกูส่งอ้าฮ่าฮ่ากูส่งง้อยกันไปอ้าฮ่าฮ่า
มันก็แบบตอนนั้นเราใครโกรธใครกันแน่วะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้อีกจนมาถ่ายรายการเนาะมาถ่ายรายการที่มันเป็นพิธีกรรับเลยเพราะอยากเคลียร์ ก่อนจะขึ้นไปตอนนั้นถ่ายที่โชว์ดีซีมา
ใช่พระรามเก้า
สักอย่าง ก็โทรหาอีพิมพ์พิมพ์ริพายแล้วก็ร้องไห้กูร้องไห้นะมึงเอาไงดีอีพิมพ์บอกว่ามึงถ้ามันจะเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะมึงคุยกับมันตรงๆไปเลยว่ามันเกิดจากอะไรนู่นนั่นแล้วก็แบบประมาททำตัวไม่ถูกอีปล่อยผู้จัดการก็ถามว่าแม่จะรับจริงๆเหรอบอกรับกูก็อยากคุยเหมือนกันไปถึงก็นั่งทำทรงเลยต่างคนก็ต่างแบบอีนี่ก็ทำแบบจ้องแจ๊กติดไปลงไวเลสกูก็ติดไวเลสคนละมุมเลย
ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วพอเข้ารายการก็แบบไอ้สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างนี้
อะไรอย่างนี้เลยพอเบรกแค่นั้นแหละก็เลยคุยกันเลย
จับมือกูเข้ามุมอีปุ้ยยังไงแล้วก็
<laughs>
รู้เรื่องแบบเดียว
แล้ววันนั้นที่งานอีเวนต์น่ะเรารู้สึกยังไงที่เขาไม่ทักเราเขาคิดว่าเขาตั้งใจไหม
เอาจริงๆป่ะ
อืม
เห็นแล้วใน Socialcam ว่าแบบมันดังขึ้นมาแต่ตอนแรกแบบว่า
อืม
มันจะใช่ EM ไหมวะแต่เราก็แบบไม่ได้คุยกันเพราะว่าในช่วงนั้นนางติดเค
อืม
นางติดเคนางก็คือ
เคคือนะไม่ใช่เค เคยานะเคคือนะ
แล้วคือก่อนที่นี่จะจบนี่4 ปีใช่ไหมอีเนี่ยไปคบกับอีเอื้อแล้วก็คือเป็นไม่รู้ลบเพื่อนใน
อืม
Facebook อะลบออกหมดมึงแล้วมึงก็สร้างเฟซใหม่
ใช่
อีทอมเนี่ยทำเข้าใจผิดเรื่อง
อ่า
เราก็ทักไปหาอีทอมว่า เอมมันลบเพื่อนมึงปะ
อืม
มันเป็นไรลบเพื่อนกูวะบ้ามึงอะคิดมากแต่มันไม่ลบกูนะมึงอย่าหยุ่มหยิมมึงอย่าใส่ใจอ้าวมึงอย่าใส่ใจเรื่องมันไม่มีอะไรหรอกกูก็เอาและเรื่องกูไปทำอะไรวะ กูทำอะไรให้มันวะ
มันก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหหลายปีนะเกือบ10 ปีนะ
เกือบ 10 ปีจนกระทั่งไปเจอในงานคอนแทควันนั้นอะก็นั่งข้างออฟฟี่แล้วก็อาร์มเมคอัพ
อ่า
แล้วคืออาร์มอะก็คือ ขนไก่
แบบบางใหญ่อะไรเงี้ย
ขนไก่แบบใหญ่มากแล้วกูอะ ตัวเล็กแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างๆแล้วคือนางก็มานางก็ทักตามลำดับขนไก่ก่อนลองมาก็ทักยอฟฟี่ก่อนต่อไปตากูละเลยไปเลย ใจตอนนั้นอะขนไก่บังขนไก่บังนี่ก็เลยกระซิบออฟฟี่ว่า ทำไมเอมไม่คุยกับกูวะถามมันให้หน่อยสิเนี่ยกูเรียนห้องเดียวกันกับมันเลยนะ
แต่คือมันไม่ได้คุยกันเลยอ่ะมันแบบแต่เราว่าติดตามกวินและกวินที่มีแฟนเป็นปุ้ยก็ชอบปุ้ยแต่ก็ไม่คิดว่าปุ้ยเดียวกัน
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปุ้ยสวนดุสิต
ก็ไม่คิดว่าปุ้ยเดียวกันเพราะมันหายไปเลยนะตอนนั้นเหมือนแบบพอเราเพื่อนจบ4 ปีเนี่ยแต่เราไม่จบอ่ะเราก็เฟดตัวเองออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปริญญาอะไรก็ไม่ได้ไปใช
เราก็กลายเป็นรุ่นพี่
่
พอวันนั้นมันไม่ทักเสร็จปุ๊บพออีกวันหนึ่งอีทอมคนเดิมอีทอมเนี่ย ปุ้ยกูอยู่กับอีเอ็มนะมึงมีอะไรจะคุยกับมันเปล่าพิมพ์มาอย่างเงี้ยกูมีเรื่องอะไรที่กูจะต้องคุย
คือมาต่างคนก็ต่างคิดว่าอีนี่มีอะไรปะวะอีนี่มีอะไรปะวะคิดกันไปคิดกันมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนางก็ส่ง voice มาว่าแบบโกรธอะไรกูนี่ก็คิดในใจมึงแหละโกรธกูมึงไม่คุยกับกูแถมลบ friend กูด้วย
ต่างคนก็ต่างคิดว่าแบบผิดไม่มีใครผิดแต่ก็ไม่รู้ผิดเรื่องอะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบบเราก็คิดกูไปเมาเรื่องมันให้ใครฟังมันรู้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จพอมีรายการเขาบอกว่าเชิญเอมมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็แบบไปถามเขาก่อนว่าเขามาเปล่าไม่ต้องถามนี่หรอกถามเขาดีกว่าเพราะตอนเนี้ยคิดว่าแบบเพื่อนโกรธแล้วเราอ่ะรู้สึกว่าเราเป็นพิธีกรอ่ะเราต้อง
ต้องคุยได้หมด
คุยได้หมดเพราะว่าเราอ่ะเป็นพิธีกรเราเป็นแบบเหมือนเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าเราไปปฏิเสธแขกอ่ะมันไม่ professional แล้วพอมันบอกว่ามันตอบรับมาเราอ่ะใจชื้นขึ้นมาครึ่งนึงเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเขาโกรธเราอ่ะเขาไม่มาหรอก
น่าเกลียด เขาจะไม่มาแน่
แล้วถ้าวันนั้นน่ะเอมเขาก็ทำเป็นจำไม่ได้อีกอ่ะเราจะยังไง
โห
โอ้โหกูคงนั่งร้องไห้ในรายการอ่ะเพราะว่าตอนที่เข้ารายการเราก็เสียงสั่นแล้วเพราะว่าไม่ใช่ว่าแบบมันลื้นหรืออะไรนะเราก็แบบมันอยู่ในใจเหมือนกันว่าแบบ
ว่า เออ
มันจะได้ระเบิดคือจะพูดคำหยาบด้วยกันได้เหมือนเดิมไหมวะหรือเขาจะวางตัวกับเราไหมวะหรือยังไงอย่างเงี้ย
เออ ใช่
เพราะเมื่อกี้ตอนปุ้ยอยู่คนเดียวปุ้ยบอกว่าเอมเปลี่ยนไปเยอะมาก คำหยาบน้อยลง
จริงเหรอ
แล้วเขาก็ถามว่าน้อยลงแล้วเหรอ
<laughs>
จริงๆคำด่ามันเยอะกว่านี้
อืมก็ด่าไปเรื่อยเปื่อยไง
จริงอันนี้เบาแล้วนะ
แล้วแต่เป็นสายลุยสายบูทั้งคู่นะเคยไหม
ก็บู
เคยแบบ tag team ไหม
คือมันไม่ได้เข้าไปขยุ่มด้วยกันน่ะแต่หมายถึงว่า
ต่างคนก็ต่างมีเรื่องล่ะ
เพื่อนไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบไม่ต้องรู้แล้วอีนั่นถูกหรือผิด <laughs> ไม่ต้องรู้เลยเพื่อนถูกเสมอ
เกลียดด้วยเลยแค่ฟังรอบเดียวเอา
อีนี่มอง อีนี่มองปุ๊บนี่ก็เอาดิยังไงฮะเลยไหมล่ะหรือว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ของเราคือออกแนวเราโดนนินทาเยอะมากกว่า
ปุ้ยจะเป็นชะนีที่แบบเข้ามาถึงหนึ่งพอสมัยก่อนใครได้เป็นพริตตี้หรือใดๆอ่ะมันจะมีความเด่นกว่าเพื่อนในมอเพื่อนในมอก็จะแบบดังโง่หลวมๆกระโปรงพีแต่อีนี่เขาจะเปรี้ยว fierce มีกระเป๋าใหม่มามีโน่นนี่นั่น
ส้นเข็มต้องเป็นรุ่นพี่เท่านั้นถึงจะใส่ได้เอ้าทำไมอ่ะ
คือ ส้นเข็ม อีนี่ใส่ กระโปรงสั้นกว่าเข็มขัดแต่กระโปรงอีปุ้ยอ่ะ สั้นไปเหรอ
นั่นเรียกเกาะอก
อีกระโปรงสั้นเลยทรงมันอ่ะคือมันเป็นทรงที่แบบ ทุกคนต้องอิจฉานะตอนนั้นน่ะเดินเข้ามาอีปุ้ยเขาก็จะเดินมากับลมไม่ได้เดินมาเพราะความสวยนะสมมติว่าคนอื่นเขา8 โมงอีปุ้ยจะมาประมาณ9 โมงคุณต้องมองอยู่แล้วแต่ในห้องมันไปอีนี่มาสายจังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามาพร้อมคนอื่นมันจะ
จะไม่เด่น <laughs> มาหลังกลับก่อนอีปุ้ยเวลามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น feel นั้น
ใช่ เออ
รู้จักไซโนไหม
มีผลกับลูกค้าไหม เขาจะเข้าอีกไหมถ้าเขาเข้าอีกก็บอกรู้จักเป็นอย่างดี
รู้จัก
<laughs> เมื่ออธิบายด้วยนะพูดว่ารู้จักอ่ะ
เขาเป็นแบบบริษัทแบบขนส่งของออกต่างประเทศ
ใช่
ขนส่งอะไร
หูหมูไม่
ไม่เขาจะส่งแต่แบบว่าเครื่องแช่เย็นส่งของใหญ่ๆ
รถบรรทุกจะคงจะเกี่ยว
ใช่แล้วครับ เก่งมาก ๆ เลย Sino Logistics คือบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าทั้งในและนอกประเทศ ขนส่งสินค้าได้ทั้งตู้คอนเทนเนอร์ หรือสินค้าชิ้นเดียวก็ส่งได้ ไม่ว่าจะเป็นของเหลว ของแห้ง อุปกรณ์ทางการแพทย์ ส่วนผสมอาหาร เครื่องดื่ม น้ำมัน เคมีภัณฑ์และสินค้าอันตราย ทุกอย่างที่ต้องการส่งไซโนเขาจัดให้ได้
แล้วตอนนี้เรารู้สึกโชคดียังไงบ้างคือเราเรียนมาด้วยกันเข้าวงการมาเจอกันอีก
เอ็มรู้สึกว่า มีอะไรอะเล่าให้มันฟังจริงๆนะแต่มันไม่ใช่แต่สุดท้ายเพื่อนกันอะมันก็ไม่ได้แบบอุ้ยพอสนิทกันปุ๊บมาโทรคุยกันทุกวันไม่ใช่อีนี่มีอะไรก็ทักไปโอเคอีนี่มีอะไรทักมาโอเคแค่นั้นพอเราก็จะไม่กล้าพูดว่าเฮ้ยนี่เพื่อนสนิทฉันที่สุดคือ
พอมาทำงานในวงการอ่ะเราเหมือนได้เรียนรู้ว่าบางทีเราคิดว่าสนิทอ่ะเขาอาจจะไม่ได้สนิทกับเราก็ได้
ใช่เหมือนที่เอ็มพูดตอนแรกเลยว่ามันมีไม่กี่คนจริงๆกับปุ้ยเนี่ยใช้คำว่าเป็นเพื่อนดีกว่าเพื่อนที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกเพื่อนกันเลยที่มาทำงานด้วยกัน
เพื่อนเรียนเพื่อน
ตอนนี้มีลูกมีสามีมีครอบครัวที่น่ารักเวลาเราเห็นภาพมันไง
เนี่ยดู story ตลอดใน Close Friend ดูลูกมันดูอยากจะแบบชอบไงเป็นคนชอบเด็กแล้วที่ชอบกับเด็กก็คือชอบผัวเขาด้วยไงตอนแรกอะ ไม่ดูมาตลอดนะเวลามีอะไรสมมติแบบมีเรื่องมีอะไรอย่างเงี้ยก็ทักหานะว่าจะ
คนจะไม่รู้นะว่าบาง story ที่เอ็มลงแล้วด่าคือเป็นเรื่องของเรา มันจะมีช่วงที่แบบปุ้ยแบบโดนแบบ
เป็นประเด็น
เป็นประเด็นเยอะแล้วแบบเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยนางก็จะแบบ feel เพลงป้าข้างบ้านอะ
อะไรก่อนอีทักอะไรเงี้ย
ลอยๆขึ้นมาเราจะรู้แล้วว่า
support เพื่อน
เรื่องกูแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีคนไปด่านางเราก็เลยทักไปนั่นแหละปุ้ยเพื่อนกูมีอะไรเปล่า
เราก็รู้สึกว่าแบบโชคดีคือไม่ใช่แค่โชคดีที่เราเป็นเพื่อนกันโชคดีที่เราใช้ชีวิตแบบวันนั้นแล้วแม่งมาถึงวันนี้ไง
ยังใช้คำว่ายังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้
แล้วแบบมันเป็นเหมือนผู้รอดชีวิตในทุกอย่าง
ผู้รอดชีวิต ตกเรือแล้วเจอซูชูชีพอยู่2 ใบสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่งลงแล้วแม่งไปทางเดียวกันแบบ
คือเพื่อนๆแต่ละคนจะแยกออกไปไปเป็นผู้กำกับไอการเป็นผู้กำกับอันนั้นไปเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็อยู่หน้ากล้องหน่อยคนมันก็เลยรู้จักเยอะแต่ถ้ามารวมกันจริงๆมันก็คือกลุ่มเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จำรูปที่เป็นสติกเกอร์ที่เขาเอามาขอ action นั้นหน่อย
รูปนั้นเราถ่ายจากอะไรวะ
เดี๋ยวเอาหน้าแนบเหมือนในรูปนั้นหน่อยสิเดี๋ยวเราจะเอารูป โอ้ย เป้ย
กูเกี่ยวอุ้ยป้ายอ่ะ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า มาลุ้นกันว่า คนที่คุณรออยู่จะเป็นใคร ในโปรดส่งใครมารับฉันที สนับสนุนโดย Sino Logistics ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Sino Logistics Corp ไว้ด้วยนะ
โปรดส่งใคร
มารับฉันที
มารับขันที
<laughs> กระเทยเหรอ ตอนนั้นชอบเป้สเลอ
ก็เลยเรียกกูเตย แล้วคือผัวก็คือเอาถ่ายแบบเป้เสลอเลยแฟนเก่าอะ แล้วความก็คือเลิกกันเพราะว่ามันโกนหัว
เขาชอบอะไรเลอะๆเทอะๆอีเนี่ยความลำบากจักรยานเลยเลอะๆเทอะๆปุ้ยชอบสุดๆผู้ชายขับเก่งมินิสมัยก่อนมันดังมากไม่เอาชอบผัวขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่เอา แล้วนั่งมอไซค์ออกจากมหาลัยไปแล้วเพื่อนทุกคนเขาคบกันด้วยใจเนาะ
เทสเขาเลยเลอะๆเทอะๆเนี่ยชอบสุดๆ